มา นี่คอน เอา ulti ปักกักเข้าไปพอดีเป๊ะเลยเออสวย มนอสูรโลหิต ระเบิด สวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Demon Slayer เช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่ในตัวละครที่แบบว่าคนหลงรักกันเยอะมากในความน่ารักของนางนะกันไม่ไผ่เหมือนเดิมนะเนซึโกะผมเนซึโกะตอนนี้มันอยู่ในค่อนข้างแบบ AA นะตัวมันค่อนข้างเก่งนะเก่งมากๆตัวมันเจาะเกราะได้ดีครับผมมีตัวแบบตัวซับช่วยแล้วก็อย่างนางเป็นอสูรตัวเดียวที่แบบประมาณว่าน่าจะตีแรงเลยแหละมันมีความเป็นอสูรกับคนเหมือนกับประมาณว่าเป็นมนุษย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็มันดูเก่งอ่ะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการ์ตูนนะแต่เรื่องความเก่งมันจริงๆอ่ะคือมันมีข้อดีว่านางเป็นอสูรแต่นางอยู่กับเหล่านักล่าต่างๆนานามาเดี๋ยวจริงๆนางมี combo 100เดี๋ยวมันจะมาสอนครับผม
ここまで。
เอาละครับผมหลักๆก็จะมีประมาณนี้เว้ยหลักๆท่าเนสโกะก็เดี๋ยวเราจะมาสอนยังไงปลดเซอร์ก่อนอย่างแรกเลยสำคัญที่สุดเสร็จปุ๊บว่าผมกด Heavy Charge ครับช่วงตอนกด Heavy Charge ก่อนจะปล่อยครับให้เรียกทันจิโร่โดยการกดเดินแล้วกดเรียกทันจิโร่มานะหรือเรียกพวกมานะทันจิโร่จะทำการโดดลงมาใช่ป่ะทีนี้เว้ยพอเนสโกะเตะเสร็จปุ๊บทันจิโร่จะควงมาเสร็จปุ๊บทีนี้ให้เรากดเดินไวครับผมมันจะเป็นท่าหมุน free kick เสร็จปุ๊บให้เรากดกันไวทีครับมันจะเป็นท่าเหมือน Rider Kick เสร็จปุ๊บทีนี้กด ulti เลยครับมันจะติดพอดีเป๊ะเลยท่ามันค่อนข้างง่ายแต่ต้องจับจังหวะให้เป็นๆนะโดยเฉพาะตอนนี้เนสโกะมันค่อนข้างจะแบบประมาณว่าเจาะเกราะได้ดีโดยตรงเลยหลักๆครับผมตัว damage เนสโกะมันค่อนข้างดีนะ damage มันอยู่ในหลักๆที่ว่าโอเคเลยเจาะเกราะได้ดีด้วยผมจะพูดเจาะเกราะหลายๆรอบเพราะว่าตัวมันค่อนข้างแบบเจาะเกราะการ์ดได้ดีมากๆเลยแล้วก็ยิ่งมีตัวที่แบบประมาณว่าทำลายเจาะเกราะการ์ดได้ดีจะค่อนข้างดีเลยแล้วก็แบบอย่างว่านะคนชอบเยอะแหละและก็อีกอย่างโหสุดๆเลยแบบมันน่ารักอ่ะใครก็ชอบนะอย่างว่าแหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันเลย มา เริ่มเกมจริงแบบ สุขุมวิท เกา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 ไม่อะปึ๊ก Rider Kick แรงฮะตัวมันแรงฮะแล้วรออย่างงี้ combo หลักอะ ขัดทุกอย่างจริงเลย ไรเดอร์เอาเฮีย Rider Kick เรียบร้อย อ๋อมันเตะงัดเหรอผมนึกว่ามันถีบไปเลยเหมือน Rider Kick แล้วผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย มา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 เกากึกปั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 ก ไรเดอร์นะคลิกมันจะพอดีไปเห็นว่ามันจะติดท่างัดมันก็จะแรงขึ้นมาหน่อยนึง
やれやれ。
มาดิวะ มาดิวะ ปัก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 เนี่ยงัดปึ๊ก Rider Kick
さて、
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนโอ้โหเวรกรรมวงล้อมรณะ
楽しめてやる。
โอ้โอ้โอ้
かかって。
โอ้ย นี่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 เป็นไงเกากลางอากาศไปดิ
うん。
มา
死んでくれ。
มา ดิฟคอร์สเหรอ
さて、刻んであげる。
เอาอันติ
お前はもう許さない。
ปักกักเข้าไปพอดีเป๊ะเลยเออสวย มนอสูรโลหิต ระเบิดโลหิต แรงอยู่นะใช้ได้เลยนะสวยนะเก่งนะ มีเสน่ห์นะแต่กูคงไม่เป็นแบบป้าเขาหรอกฉันกับเนซึโกะสามารถทำได้ทุกอย่าง โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ TikTok แล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะช่วงนี้เราก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะแต่ผม2วันนี้ผมแบบประมาณว่าหมดไฟนิดๆหน่อยๆไม่ได้หมดไฟขนาดนั้นเลยเหมือนกับประมาณว่า มันขอเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยผมก็ไปนั่งเล่นเกมอื่นนู่นนี่อะไรบ้างไปติดเกมอื่นได้แหละช่วงหลังไปติด Rainbow Six นู่นนี่นั่นต่างๆ Left 4 Dead เล่นกับน้องในดิสครับผมใครที่อยากดูก็ไปรอดูใน TikTok เอานะครับผมเป็นช่วงแบบประมาณว่าเป็น stream นะอาจจะ stream สัก1 ทุ่มนะเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าผมค่อนข้างแบบว่าไปออกกำลังกายบ่อยหน่อยแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะมีลงคลิปอยู่นะอาจจะลงคลิปแบบเว้นวัน2วันอะไรอย่างงี้บ้างเดี๋ยวแม่งคลิปหมดมาไม่มีอะไรทำมาซวยดิโอเคไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามมากแล้วตั้งแต่คลิปแรกจนตอนนี้นะผมก็รู้สึกว่าผมมาได้เร็วมากนะไงก็สวัสดีครับ